เดิมนะคะเป็นวิศวกรโยธาค่ะคุมงานก่อสร้างนะคะอยู่กรุงเทพค่ะตัดสินใจกลับบ้านค่ะเพื่อกลับมาดูแลคุณตาค่ะก็อยากหางานที่มีเวลาให้คุณตานะคะก็พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะเพื่อนเขาก็บอกว่าบ้านเขาทำอยู่สนใจไหมเราก็เลยลองศึกษาดูก่อนค่ะก็เริ่มลงมือทำค่ะก็100ตัวนะคะพอเริ่มทำไปรู้สึกชอบค่ะรายได้ก็ดีค่ะก็เลยเริ่มจาก100ตัวปัจจุบันก็อยู่ที่ 3-4,000 ตัวค่ะให้ข้าวให้น้ำแล้วก็เก็บไข่ค่ะแพ็คไข่ไปส่งประมาณ10โมงค่ะก็อยากฝากเพื่อนๆว่าถ้าสนใจก็ให้เริ่มศึกษาดูก่อนแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะเริ่มจากน้อยๆไปก่อนนะคะส่งไข่ประมาณวันละ 3,500 ฟองค่ะฟองละบาทนะคะขี้นกค่ะก็ได้ประมาณเดือนละ 5,000 ค่ะรวมแล้วก็ประมาณแสนนิดๆนะคะมีหักค่าใช้จ่ายนะคะที่หลักเลยก็ค่าอาหารค่ะเดือนหนึ่งก็ 50,000 ค่ะหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณเดือนละ 50,000 บาทค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อเมนกาชัยมงคลค่ะชื่อเล่นชื่อบ๋อมค่ะฟาร์ม HomemadeHome นะคะตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งข้าวตอกตำบลหนองแหย่งอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
ค่ะเดิมนะคะเป็นวิศวกรโยธาค่ะคุมงานก่อสร้างนะคะอยู่กรุงเทพค่ะมา10กว่าปีค่ะแล้วก็เหลือคุณตานะคะอยู่คนเดียวค่ะก็เลยตัดสินใจกลับบ้านค่ะเพื่อกลับมาดูแลคุณตาค่ะ ก็อยากหางานที่ มีเวลาให้คุณตานะคะก็เลย เลือกทำงานเป็นฟรีแลนซ์ทั่วไปค่ะก็ยังทำงานก่อสร้างเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วก็มารู้จักนกกระทาค่ะก็พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะบ้านเขาทำอยู่ที่ลำปางค่ะเพื่อนเขาก็บอกว่าบ้านเขาทำอยู่สนใจไหมเพื่อนก็เล่าให้ฟังค่ะว่ามีรายได้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยลองศึกษาดูก่อนค่ะพอลองศึกษาปุ๊บก็เริ่มลงมือทำค่ะก็เริ่มต้นจากครั้งแรกก็100ตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่ปีประมาณ63ค่ะตอนนั้นเนี่ยนกก็อยู่ที่ประมาณตัวละไม่ถึง20บาทนะคะก็ลงทุนครั้งแรกก็100ตัวก็ประมาณตีว่า 2,000 นะคะแล้วก็ซื้อกรงอีกประมาณ 1,000 บาทแล้วก็อาหารอีก 1,000 ก็ลงทุนครั้งแรกอยู่ที่ 4,000 บาทค่ะ ส่วนอาคารโรงเรือนเนี่ยเราทำกันเองค่ะใช้เป็นไม้แล้วก็ใช้หลังคามุงจากค่ะก็ทำแค่หนึ่งกรงค่ะ1กรง1แถวนะคะพอเริ่มทำไปก็ รู้สึกชอบค่ะเพราะว่าโดยพื้นฐานที่บ้านเราเนี่ยก็เป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะคะบ้านก็ปลูกผักค่ะกินเองเลี้ยงไก่ไข่กินไก่กินไข่อยู่แล้วค่ะก็เลยมาชอบทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้มีความรู้หรือว่าจบด้านนี้มาโดยตรงนะคะก็อาศัยจาก ดูในอินเทอร์เน็ตบ้างแล้วก็ในกลุ่มๆที่เขาเลี้ยงนกกระทากันค่ะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันค่ะพอเราเริ่มทำมาก็เห็นรายได้ก็ดีค่ะก็เลยเริ่มจาก100ตัวก็เป็น500ตัวค่ะเสร็จแล้ว500ก็เป็น 1,000 ค่ะแล้วก็เพิ่มมาเป็น 2,000 3,000 ก็ปัจจุบันก็อยู่ที่ 3-4,000 ตัวค่ะ
ฟาร์มของเราเลี้ยงนกกระทาในรูปแบบใดครับ
ของเราเป็นเลี้ยงแบบกึ่งเปิดกึ่งปิดนะคะเพราะว่าในช่วงหน้าร้อนค่ะเราก็จะเปิดเพื่อให้ลมโกกนะคะระบายความร้อนค่ะพอช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเอาผ้าใบลงมาค่ะเพื่อกันลมหนาวให้น้องนกค่ะ
พื้นที่ของเรามีขนาดเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ของเราทั้งหมดประมาณ1งานค่ะแล้วก็แบ่งเป็นสวนนกกระทาเนี่ยประมาณ80 ตารางเมตรค่ะที่เหลือก็จะเป็นปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ค่ะที่เหลือนะคะ
ฟาร์มของเราเลี้ยงนกกระทาสายพันธุ์อะไรครับ แล้วมีกี่ตัวครับ
ค่ะเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะมีประมาณ 3-4 พันตัวค่ะมีทั้งหมดประมาณ120กรงค่ะ
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
ค่ะก็เช้ามานะคะก็ตื่นประมาณ6 โมงเช้าค่ะให้ข้าวให้น้ำแล้วก็เก็บไข่ค่ะแพ็คไข่ส่งไปส่งประมาณ10 โมงค่ะก็เสร็จทั้งหมดเกือบเที่ยงนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ไปทำงานด้านก่อสร้างของตัวเองต่อนะคะช่วงบ่ายเสร็จแล้วทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันทำความสะอาดของเราค่ะเราก็จะมีการแบบปัดหยักไย่ล้างน้ำล้างพื้นค่ะแล้วก็เตรียมส่วนอาหารค่ะ
ช่องทางการตลาดและการขายของฟาร์มเราครับ
ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำที่มีอยู่นะคะก็จะส่งเป็น ทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะก็แล้วก็ช่องทางที่มาเพิ่มใหม่ก็จะเป็นทาง Facebook ค่ะก็จะมีลูกค้าติดต่อมาทาง Facebook บ้างค่ะ
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
ค่ะก็รายได้หลักจากไข่นะคะส่งไข่ประมาณวันละ 3,500 ฟองค่ะก็ขายส่งอยู่ฟองละบาทนะคะเดือนหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ 100,000 นิดๆค่ะแล้วก็มีค่าขี้นกค่ะเอาไปขายเป็นปุ๋ยนะคะก็ได้ประมาณเดือนละ 5,000 ค่ะรวมแล้วก็ประมาณแสนนิดๆนะคะมีหักค่าใช้จ่ายนะคะที่หลักเลยก็ค่าอาหารค่ะประมาณ เดือนหนึ่งก็ 50,000 ค่ะหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณเดือนละ 50,000 บาทค่ะ
เราได้ข้อดีอะไรจากการมาทำฟาร์มนกกระทาบ้างครับ
ค่ะก็ที่หลักๆเลยก็คือได้มีเวลาให้กับที่บ้านนะคะได้ทำงานอยู่ที่บ้านค่ะมี สุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีค่ะแล้วก็ได้เป็นนายตัวเองค่ะอย่างเรามี ธุระจำเป็นจะต้องไปส่ง ตาไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีเวลาให้ตาเต็มที่เลยค่ะแล้วก็จากเป็นรายได้เสริมตอนนี้ก็กลายเป็นรายได้หลักรายได้ประจำเลี้ยงตัวเองนะคะแล้วก็เลี้ยงครอบครัวด้วยค่ะซึ่งการมาทำฟาร์มนกกระทาเนี่ยนะคะก็ตอบโจทย์กับชีวิตเรามากเลยค่ะทั้งรายได้แล้วก็ทั้งไลฟ์สไตล์ชีวิตเราด้วยค่ะ
ช่วยฝากถึงเกษตรกรมือใหม่ที่สนใจอยากจะมาเลี้ยงนกกระทาหน่อยครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็แนะนำอยากให้เริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนะคะเริ่มต้นเหมือนเราก็ได้ค่ะเริ่มต้นจาก100ตัวก่อนนะคะแล้วก็ศึกษาตลาดแถวแถวละแวกบ้านก่อนนะคะว่าพอมีตลาดไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ดูเรื่องเงินทุนด้วยนะคะก็เงินทุนเริ่มต้นนะคะก็ประมาณไม่เกิน 5,000 บาทค่ะแล้วก็ควรที่จะมีเงินสำรองไว้เผื่อฉุกเฉินหรือว่าเผื่อแบบวิกฤตต่างๆอย่างเช่นที่ผ่านมาเราก็มีโควิดนะคะเราก็ต้องมีเงินสำรองส่วนนี้ไว้ด้วยค่ะแล้วก็เผื่อต่อเติมเผื่อ ซ่อมแซม กรงหรือซ่อมแซมโรงเรือนต่างๆด้วยนะคะรวมไปถึง มีเงินทุนสำรองไว้สำหรับค่าอาหารสัตว์ด้วยนะคะอันนี้ก็เราบางครั้งจำเป็นที่จะต้องซื้อไว้เป็นแบบ50กระสอบหรือ100กระสอบนะคะถ้าสำหรับระยะยาวนะคะก็จะต้องมีเงินทุนตรงนี้ด้วยค่ะแล้วสุดท้ายก็ถ้าเราใจรักนะคะมีใจรักด้านนี้แล้วก็มีความสุขกับมันก็จะทำออกมาได้ดีค่ะ
ช่วยบอกช่องทางการติดต่อของฟาร์มเราหน่อยครับ
ค่ะก็ติดตามนะคะได้ใน Facebook นะคะชื่อฟาร์มนกกระทาเชียงใหม่ by HomemadeHome ค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์นะคะ 0892341988 ค่ะ